เนมาปีใหม่ล่าสุดหรือฉายาจานเนนั่นเองก็เอาง่ายคือแต่ที่คนรู้กันอยู่แล้วคือเขาเป็นอดีตแบบว่าเน็ตไอดอลในยุคหนึ่งนะก็คือฐานะของเนมาอะไรอะมุกอะไร เนมาดอสซานโตจูเนียร์ 22U+8 นั่นเองฮะก็ล่าสุดนี้ย้ายไปอยู่ที่อาฮิลานเรียบร้อยนั่นเองก็เรียกได้ว่าไม่มีความสุขด้วยกำลังจะแบบว่าถูกขายแล้วด้วยนั่นเองสับเนมาดอซานโตสนั่นเองครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันคือเขาก็เป็นดาวรุ่งของซานโตสจนโด่งดังขึ้นมาอยู่กับทางสโมสรบาร์เซโลนาด้วยนั่นเองก็เป็นสโมสรที่อยู่ที่สเปนกับญี่ปุ่นด้วยนั่นเองก็เดี๋ยวเราอันดับแรกเนี่ยเราจะพาไปดูว่าเนมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยความเป็นมาเป็นเดี๋ยวตามไปดูไหนเลยครับนี่เลยฮะเนมาเล่นกับ full team บราซิลเนมาเนี่ยหลังๆมาอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีพลังแฝงคือร่างของ playmaker playmaker นั่นเองนะครับหนึ่งเลย playmaker เนี่ยเราสามารถถ้าตัวไหนมี playmaker จำง่ายๆเลยนักเตะคนนั้นเนี่ยจะสามารถปั้นเกมขึ้นไปในแดนหน้าได้ดีนั่นเองนะครับสำหรับเนมาครับเรื่องราคาที่ 1.1 ล้านล้านคือ1ล้านล้านแล้วกันครับพี่ไม่มั่นใจว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่2หรือตัวแรกนั่นเองแต่ที่แน่ๆนี่คือนี่เลยฮะเปิดได้นั่นเองนะครับ 22U+8 จากการ์ดแบบว่ากล็อกกล่อยด้วยนั่นเองนะสำหรับตัวนี้ซึ่งเนมาเนี่ยเอาจริงเนี่ยเราเล่นมาหลายปีมากไม่ว่าจะเป็นปี BTB ปีแคป21U+8 22 TS+8 ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีรีวิวในช่องก็สามารถไปดูแยกได้ถ้าพูดถึงการตามตรงๆแบบหลักๆของเนมาเลยนะเนมาตัวนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าข้อดีของเขาคือพี่ว่าเลี้ยงบอลดีมากๆพี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงเลี้ยงบอลดีคืออันดับแรกคือมันมีแบบว่า skill การเลี้ยงบอลเนี่ยมาครบอยู่แล้วเนมาเป็นปกติแต่ว่าเนมาปีนี้พอด้วยคำที่แบบว่าอายุอานามากขึ้นเล่นตัวกลางเนี่ยมันต้องมีความคล่องตัวมากขึ้นแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันก็ยังมีมาอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนั่นเองนะครับพลังแฝงที่ได้มาเนี่ย driver พุ่งลมเพื่อให้ได้ฟาวครับ speed dribbler ครับ playmaker ครับแล้วก็มีฐานะ technical dribble ที่เป็น skill หลักๆที่ใช้ได้จริงๆนั่นเองนะครับสำหรับข้อเสียเนมาเนี่ยพี่ให้เป็นข้อเสียเดียวที่พี่รู้สึกว่าเล่นมาประมาณ 4-5 แมตช์รู้สึกมันแบบ อะจิอะจะอะจิอะจะอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องการส่งบอลเท้าซ้ายกับการยิงเท้าซ้ายหรือแบบว่ามุมแปลกๆอ่ะเนมาปีนี้พี่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะปั่นโค้งมันปั่นได้มันยิง low shot ได้มันปั่นโค้งได้นี่แหละแต่ถ้าเป็นมุมที่แบบว่ามันแปลกจริงๆใช้ว่าแปลกจริงที่แบบว่าพวกไอคอนมันค่อยทำได้แบบเนี้ยเนมาอาจจะทำไม่ได้เองแบบว่าบังบอลแล้วแบบต้องส่งเท้าซ้ายหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะยากนิดนึงแล้วก็เรื่องการพุ่งล้มเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนนะเพราะว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบเอาพูดตรงนะใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบวิ่งชอบโชว์ท่าอย่างเงี้ยพี่บอกแล้วว่าเนมาปีนี้ตอบโจทย์มากแน่นอนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่านี่นะครับกับ full บราซิลเนี่ยว่าเนมาปีนี้จะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวตามไปด้วยเลยครับ
ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
วันหนึ่ง
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
โรดิโก้ เนมา
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
เนมา เอ้ยอุ้ยความคล่องตัวเป็นไง
ไม่มีครับ ผู้ตัดสินแค่ฟรีคิกเท่านั้น
ความคล่องตัวเป็นไง เราไหลมาคาฟู
ยัดเข้าไปได้เลย
โอ้โหเนมา เนมาโอ้โหเนมาบอลมันวืดครับ คาฟูกินง่ายเลย
ดานิโล
ไหลมาเนมาดอซานโตสเนมาดอซานโตสเนมาดอซานโตส
โยนบอลมา
เนมา มงโรนัลโดดิครับ 1 assist จากเนมาดอซานโตสจูเนียร์
มงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
22U+8 ครับผม
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
โอ้โหเนมาโอ้โหวางตัดคือแบบแม่นมากนะฮะเนมา
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
เอาโรนัลโดก็โหม่งเข้าไปก็ไม่พลาดเลยครับลูกนี้อ๋อ
ประตูขึ้นนำ
โรดิโก้
เนมาเนมาบังก่อน โลโอ้โหดูความผิวเนมาดิครับ เอาไม่จ่ายนะไม่จ่ายนะไม่จ่ายก็เรียบร้อยดิครับ
เนย์มาร์
ไหลมาอ้าวไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มก็เรียบร้อยดิไอ้หนุ่มมาโช2-0ดิครับ
ยอดเยี่ยมมาก
โอ้โหแล้วชิปอย่างนี้
ทีมที่ดีกว่าและพวกเขาก็
เลวาน WC กับ CC ต่างกันเยอะไหมครับ CC ไม่เคยลองแบบจริงจังแต่ WC เคยลองเล่นแล้วอะ
เลวาน W กับ CC ต่างกันเยอะไหมครับ
ดานิโล
คือเอาจริงมันไม่ได้หนีกันเอาถ้าพูดกันตามตรงคือเลวานคือจุดเด่นเขาคืออะไรเรื่องการหาช่องอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับมันไม่ได้ต่างกันหรอกครับแต่แค่แบบว่าอาจจะต่างกันเรื่อง AI นิดๆหน่อยๆอย่างนี้แหละครับ หุยเนมา
เนย์มาร์
เรียบร้อยก็ low shot ไปเลยดิครับเนมาดอซานโตจูเนีย 22U+8
ผู้นำตัวจริงแหละครับ
โอ้โหลูกนี้คินแล้วค่ะโอ้โหเนมาตัด
ผ่านการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิงประตูแบบนี้
แต่ก็เป็นลูกสุดท้ายที่มาจาก
หลังมาเลยแล้ว low shot ครับโอ้โหเราไม่พลาดครับ
เป็นประตูสุดสวยเลยครับโชว์ให้เห็นถึงความนิ่งของเขา
ว้าว
ต่อบอลได้ดี
ไปครับวิ่งอ้อมมาเลยโอ้โห
ถ้าจะเปิดบอล
เฮ้ย
เนย์มาร์
พยายามเชื่อมบอลไปจนถึงเนย์มาร์
ฮึบ เอ้ย
รีวิวออสแผนซีแท็กแล้วก็เปลี่ยนต้องเสริม
ปันโอ้โห
ปั่นออกไปได้
ตรงไหนดีครับ
ได้ครับขอบคุณโดเนทด้วยครับขอบคุณมากครับได้เดี๋ยวดูให้โอ้โหโคตรเซ็งไม่ได้เฉย
คาเซมิโร่
ไปแล้วไม่ล้ำด้วยดิครับเนมาร์ดอสซานโตสอ่ะ
เขาผ่าน
เฮ้ยบังก่อนอุ้ย
โอกาสดี
เรียบอุ้ย
โอ้ นี้
อุ้ยอุ้ย
เนย์มาร์
เรียบเรียบโอ้โห
แล้ว ออกตัวเร็วสุด
โรนัลโด
ล้ำหน้า
ดูมันเดี๋ยวดักก่อนกาฟู
เนย์มาร์
เนมาเอาฮิลานครับเนมา
โรนัลโด
ใครยิงก็ได้ตอนนี้ เอ้ย เอ้ย
โอกาสมาถึง
โลเรียบร้อยโรนัลโด
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้แล้วมาเองจากกลางสนามอะครับหนึ่งแบงแดง
ด้วยคลาสแบบนี้
วอลบอ
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
สนี่แน่ โลไปก่อนใครยิงก็ได้ตอนนี้ขอบคุณครับหนึ่งแบงแดงครับผม
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ประตูแรกของเกมนำ
นี่
1-0
เนมาเอาฮิลานเนมาเอาฮิลานโอ้ย
เนได้อีกหนึ่งประตูแล้วครับทุกคน
ขอบคุณมากครับหนึ่งแบงค์โอ้โหหวานหมูเลยกลมๆเลย
เนย์มาร์
เฮ้ย
ฉันยังจะต้องรอเล่นอีกนานไหมต้องรอเล่นอีกนานไหม
โอ้เป็นจังหวะเต็มที่น่าทึ่งบอลไม่หลุดมือเลยครับ
ฉันยังต้องรอเล่นอีกนานไหมขอบคุณน้องซันด้วยเอ้ยเดี๋ยวรอก่อนน้องซันน้องซันรอก่อนดิเท่านั้นครับผมที่มีทีมอยู่แล้วนะ
เนย์มาร์
ไปครับ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่อง
ไปอุ้ย
โรนัลโดผู้รักษาประตูออกมารับไว้ได้
อุ้ย ชิไม่เข้าเลยน่ะเกียร์ 21U BTB
เบนเซม่า
22 TS อย่างเงี้ยพี่ว่าปีนี้แม่งเลี้ยงบอลติดเท้าดีมากเลยนี่มา
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
ไหลมาไหลมาลูกนี้ โอ้โห ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับเนมาดอซันโตสครับแหม 1-0 ไปก่อนเลยดิ
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้เล่นสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
1-0ไปก่อนเนมานี่ขนาดไม่มีไอ้ปั่นนะเนี่ยขนาดไม่มีปั่นนะเนี่ย
ดูเหมือนเขาจะมาถูก
ไหลมาเลยครับ เฮ้ยบังก่อน เรียบร้อยดิครับ
เห็นแล้วครับว่าได้แน่ๆครับประตูนี้แต่ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย ยิงออกเองเหรอ
แนวรับก็สารภาพไปแล้วด้วยนะครับไม่รู้จะปล่อยให้พลาดได้ยังไง
เฮ้ย
ดี
เนย์มาร์
เฮ้ยไม่โดนใครเหรอ โอ้เรียบร้อย
เป็นการแจกใบ
เรียบร้อยแล้วค่ะเอ้ยไม่โดนใครเลยเหรอดูหน่อยลองรีกันไปดูหน่อยดิ
โอ้อย่างนี้โดนเหลืองเหรอครับ
หน้าคู่ด้วยอ้วนเชฟเชนโก้ตอนเลฟได้ทั้งคู่เลยครับนำอะไรไปเยอะมากไง
เริ่มเกม
ไปแล้วหมาโรดิโก้ ปั่นเรียบร้อยแล้วนี่มาครับมันจะไปเหลือบ่
โอกาสสวยงาม
มันสิไปเหลือบอกครับ
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
เปียง จะไปเหลือบ่นี่มาเนี่ย
ดูเหมือนเขาจะมาถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งแล้วนะครับ
ปั่นนี่เฮ้ยเอาจริงนี้ปั่นนอกกรอบนี่สองลูกนะ
เป็นอีกลูกที่เขาช่วยสโมสรได้อีกแล้ว
สองลูกอะเนี่ย ได้เรื่องได้เรื่อง
ไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับ
แต่เอาจริงก็มันมีแค่ข้อเสียแค่แบบว่าถ้ามุมแปลกๆอ่ะที่มันจะแบบ
แต่ไปถูกทางแบบไม่มีโอกาสป้องกันได้เลย
ประตูแรกของเกมนำ 1-0 มีโล
มันก็จะยิงไม่ได้มันเป็นปกติแหละเป็นทุกตัวแหละสุญญากาศนะครับ ไปครับนี่มาดอซันโตสครับ เฮ้ย โลโอ
เนย์มาร์ยิง้ได้ดีแต่ก็ยังสามารถผ่านกองหลังได้
ยพี่ดูมันคล่องตัวปะล่ะ ของแท้ เสียนะอันดับหนึ่งกิจจริงไหมเนี่ยจริงเหรอสมาร์ทอยากกินหมูกรอบเดี๋ยวต้องรอเดือนหน้าครับต้นเดือน โคตรน้อยเลยวันเนี้ยเพราะว่าคาทำ challenge อยู่อะดิ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้ยโอ้โห กะจะไปโชว์ step ให้มันแบบโปรซะหน่อยโชว์อะไรเนี่ย
เมสันเมาท์
ไหลมา
ได้โอกาสในการจ่ายบอล
อัลฮิลานดีครับ
โอ้โหลูกนี้
จะ low shot เนี่ยดูดิจะ low shot เนี่ยเอา คนจะ low shot เนี่ยมีรอยร้าวเลยโอ้โห
โน่ เฟร์นันเดส
เฮ้ย
เข้าบอลแน่นเลือกเข้าบอลจังหวะนี้
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มาบังก่อนนะครับ บังก่อนนะครับบังก่อนเนมา
เห็น
โลเรียบโอ้โห
เนมาทำประตูอย่างเฉียบขาดนะครับ
โอ้โหความมั่นใจครับเนมาดอซานโตสนะครับลูกนี้โอ้โหแล้ว
มาดูกันว่า
low shot ครับนี่
เช็คฟอร์มเยี่ยมออกมาได้หรือไม่
มันต้องอย่างนี้นี่ความคล่องตัว
ได้เพิ่มอีกประตูแบบนี้
มันความคล่องตัวเดี๋ยวครับความคล่องตัวเดี๋ยวครับโอ้โห
ก็เป็นการต่ออารมณ์ปิดเกมไปเลยล่ะครับ
ต่อบอลได้ดี
ไปแล้วไปแล้ว
เขาโดนประกบสองแต่ผ่านไปได้
เฮ้ย ปั่นโอ้โหหลุดเรียบร้อยเลยครับเนมาครับโอ้โห
เนย์มาร์ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
ดูความคล่องตัวเขาดิเปียงโอ้โห
โอ้เล่นดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คล่องตัวเก
ลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องโวยกองหลังเลยแหิละครับ
นคล่องตัวเกินคร
ปล่อยให้หลุดมายิงแบบนี้ได้ยังไง
ับ ไปครับ
โรนัลโด
ไหนมาเนมา
บอลบุกขึ้นได้
เฮ้ยเรียบร้อยจุดอ้าว
ผู้ตัดสินชี้
เรียบร้อยเลยจุดโทษดิครับโอ้โห
โทษ
หัวเราเลดการ์ดเลยครับโอ้โหลูกนี้เนมาครับโอ้โห
ขึ้นมา หลุดไปแล้ว มีโอกาสเสียประตูได้สูงเลยนะครับ
นี่แหละครับความเสี่ยงของพวกเขา
โอ้ลูกนี้คิดว่าจะถึงบอลก่อนครับโอ้โหแล้วเนมากระชากเลยครับ แล้วเนมากระชากเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห เนี่ย อ่ะคุณตัว เรียบร้อยยังเข้ามา โอ้เกือบโอ้เกือบโอ้เกือบไม่เข้าโอ้ย
น่าคือประตูลงแล้วครับเขาทำได้
โอ้เกือบไม่เข้า
จนทำให้ผู้รักษาประตูไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
โอ้ เกือบไม่เข้า บ้า โอ้
ในที่สุดจุดโทษที่รอคอย
เฮีย
ส่งไปมา
ยินดีด้วยครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเนมาก็มีไฮไลท์ให้ดูไม่ว่าจะเป็นการ assist การพาบอลขึ้นไปก็คือเรื่องการจบสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีให้ดูเยอะมากเท่าไหร่แต่พี่รู้สึกว่าอยากให้ดูการเลี้ยงบอลมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งในไฮไลท์จะเห็นการเลี้ยงบอลการส่งบอลการขึ้นเกมจากแดนกลางออกไปริมเส้นแบบนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองนะครับแทบจะส่งบอล80%เนี่ยไม่เสียเลยสำหรับเนมานะครับก็ทำให้ตำแหน่งอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองหน้าริมเส้นซ้ายขวาเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเนมาพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะตามเขาตอนที่เนมาอยู่กับ FC บาร์เซโลนาด้วยนั่นเองนะครับก็ I gotta do I gotta say I gotta do จะมีใครเคยฟังลองเต้นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่าเริ่มเชียร์เนมาหรือรู้จักเนมาตอนไหนแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับการรีวิวสวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ